เดี๋ยวไปเยี่ยมชมน้องสายนอนเนาะดูนอนตรงนู้นนะเพื่อนๆนอนตรงกลาง แดดแสบๆร้อนๆนะ คือไม่รู้ว่านอนอิ่มหรือเปล่า ตอนนี้กำลังนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปแล้วกัน กลัวมันตื่นมากเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ แค่นอนเล่นเฉยๆนะครับกับคุณแม่กับคุณน้าเหมยนะครับ น้าเหมยอยู่นู่นนะ ไปเลยไปเถอะไปลุกไม่ได้แล้วลุกแล้ว ได้ยินเสียงแล้วลุกเลยอ่ะ นี่ก็ไม่ไหวนะดูมา เออถ่ายวิดีโอแล้วมันรู้เรื่องเลยว่ะ แค่มานี่มันรู้เรื่องเลยแค่มาถ่ายวิดีโอมันรู้เรื่องเลย ไปเลยนะ ที่ลงโคลนนะครับ โคลนเพิ่งเสร็จผมไม่ได้ถ่ายไปเนาะลงโคลนตอนนี้ เพราะว่าเขาไม่ให้ให้ใช้มือถือแล้วนะครับมัน เออเราเป็นควานช้างเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า อืมเราดูรายงานไปทางบริษัทเลยนะครับ <laughs> เออไม่เป็นไรตอนนี้ฝรั่งไม่อยู่เราก็จะถ่ายได้นะครับ ได้สบายสบายจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างตอนไหนก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกวันนะครับวันละคลิปสองคลิปเพื่อ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้ดูช็อตเด็ดๆช็อตอะไรเนาะแต่ผมก็จะ ถ่ายให้ประมาณนี้แหละประมาณแบบ เล่นเล่นของน้องทรายกันนอนกันอะไรเนาะ เพราะว่า เพื่อนๆเอ่อที่ อยู่ในช่อง YouTube ผมก็ชอบดูกันผมก็ให้ดูนะครับ เออ ควางช้างวาเฮม อุ้มมานะ เล่นไปเลยคนนี้ก็เล่นเล่นทุกคนนะครับ นี่คุณแม่นะครับ ไม่เหลือเลย เอาไปเลยเลยหาโชว์เกี่ยวกี่ โอ้ว่าไปออยโอ้ว่าลอที กูเดียเนี่ยมือใหญ่แหละมือพี่เลยอบกี่ว่าจิน กูเดียวว่าที่ล้อๆไปโคล้อๆไปโค จริงอ่ะ บุรีกำ เนื้ออายุเลย เนื้ออะไรอันนี้คิมาเบลแหละไอ้ตอนนี้คิมาเบล คิมาเบลได้ไหมเลย ไม่ฟูเดลแล้วนะเกเนี่ยลาเนี่ยไม่แย่พอ ไม่แย่พอไปไปละ เออโอ้กะโอ้ฟูมูเพชรฟูมูเพชร เออก่อนนี้ป่ะเนาะก่อนนี้ป่ะเนาะ เลยอีเนี่ย เลยอี เอ้ยถ่ายให้ดูอย่างเงี้ยเนี่ย ช้างคมไม้ของเรา เดี๋ยวเรา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนี้นะ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆชนไหมวะเนี่ย ช่วงนั้นอารมณ์ก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ นี่อ่า ใกล้ๆดูดีเลยนะตัวใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะ ได้สองปีแล้วนะครับ ผมบอกว่าจะได้สองปีแล้วแต่คลิปที่แล้วแล้วนะแต่มัน ยังไม่ได้สองปีแล้วนี่ จะได้สองปีตอน กุมภาเดือนนี้นะครับ วันที่ อะไรนะ วันที่สิบห้ากุมภานะครับอืมวันที่สิบห้ากุมภาก็จะเป็นวันเกิดของน้องไซนะถ้าเพื่อนๆคนไหนมาสนับสนุน ซื้อของขวัญให้นะของขวัญเป็นอะไรเป็นอ้อยก็ได้นะเป็นกล้วยก็ได้นะ สนับสนุนก็ ก็ติดต่อมาได้ที่ช่องนะใส่ในความคิดเห็นในคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปแปะรายละเอียดให้นะครับเบอร์หรือว่าอะไรนะ ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บให้น้องสายจุ๊บแป๊บจุ๊บนี่